ครับผม สวัสดีครับ มารีวิวรถไถเดินตามให้เบิ่งอีกคันหนึ่งครับ อันนี้รถไถเดินตามคันที่สามครับ อันนี้เป็นคันหน้า คันหน้านี่สิกว้างประมาณประมาณเมตร เมตรซาวครับ เมตรสิบห้า สูสีเสมอเหยียบ ริมริมนอกของล้อหลังครับ ล้อหน้ากับล้อหลังริมริมกัน ผมเลยตรง นี่ครับ เห็นล้อเหล็กข้างหลังครับ ครับทำ ริมริมนี่สิซ้ำกันครับ อันนี้เป็นดุมผานขี้เมาของรถไถเดินตามครับ ดุมผานรถไถขี้เมา อันนี้ก็จะเป็นคานหน้าครับ คานหน้าก็สิ เป็นบูทครับ บูทสามนิ้ว บูทสามนิ้วอยู่ตรงกลาง อันนี้ อันนี้คือบูทสามนิ้ว ทั้งเทิงทั้งล่างนี่เป็นบูทนิ้วหนึ่งครับ คานหน้า นี่เป็นสามเหลี่ยมครับ คานหน้าสามเหลี่ยม ข้างนี้คือกันครับ เมตรกว้าง เมตรยี่สิบ อันนี้เอาเครื่องมาใส่ตั้งสายพานแล้วครับ สายพานใส่บุหรี่หลัง ตั้งสายพานไว้แล้ว อันนี้ความยาวของรถก็สิอยู่เมตรสิบห้านะครับ ก็ระยะก็สิประมาณนี้ละเมตรสิบห้า ช่วง ช่วงยาวของรถครับ เมตรสิบห้าจากแกนล้อหลังถึงแกนล้อหน้า เมตรสิบห้าเซนครับ อันนี้ก็ สิมาเป็นโค้งครับ โค้งของ ยอดรถไถนา แต่ว่า หมู่นี้เขียนว่าช้างบินครับ ช้างบิน อันนี้ซื้อมาโครงกับเครื่องซื้อมาหกพันครับ โครงและเครื่องหกพัน ไม่มีล้อ ไม่มีผาน ไม่มีคาด ครับ ซื้อมา อันนี้ก็สิเป็นระบบเบรกครับ แล้วแล้ว ระบบเบรก อันนี้เอาไว้หม้องเก่าครับ เบรกเบรกกับคาดอยู่หม้องเดียวกัน เป็นเตะหลังสายพานครับ ลูกเตะเตะหลังสายพาน เวลาเหยียบลงปุ๊บ เบรกก็สิมา อยู่ อยู่หม้องนี้ ก็สิเป็นคือจั่งเราลงสายพาน เหมือน เหมือนตัวเก่ามันครับ รถไถเดินตาม อันนี้มันสิเตะหลังเนาะ แต่ว่าอันนี้ลงมาเตะ เตะตัวล่าง เวลามันเบรกปึ๊บมันก็สิก็เราเหยียบอันนี้ลงปึ๊บมันก็สิดึงลง ผ้าเบรกมันสิลงมานำ อันนี้มันก็สิหยุดครับ เบรกดีซุมนี้ เฮ็ดมาแล้วครับ ก็มีแต่แบบนี้ล่ะครับ ผู้หญิงก็ขับได้ มันจั่งบ่ยุ่งยาก สำหรับผมนะครับ จั่งบ่ยุ่งยากบ่ต้องไปแยกเบรกแยกคลัตช์ เหยียบลงหน่อยหน่อยเป็นคลัตช์เหยียบลงหลายหลายเป็นเบรก มักเบรกแรงเบรกค่อย เหยียบเอาครับ นี่ก็สิ อันนี้เป็นระบบเบรก ตัวนี้เป็นตัวใส่กระบอกครับ กระบอกไฮดรอลิก ก็สิอยู่หม้องนี้ กระบอกไฮดรอลิก อันนี้เป็นรู รูอัดจาระบีครับ สองตัว อัดจาระบีใส่ นี่ก็เป็นหม้องนั่ง บังโคลนครับ บังโคลนก็สิล้อโผล่หน่อยหน่อย นี่ล้อโผล่หน่อยหน่อย นี่ครับ ทางหลังก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ทางหลัง สิมืดมืดแหน่จักหน่อย นี่ระบบเกียร์ครับ ระบบเกียร์นี่ เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลังเกียร์หนึ่งครับ มาทางนี้เกียร์ถอยครับ เกียร์ถอยกันละก็สิประมาณนี้ เข้าเกียร์ง่ายครับ หนึ่ง สอง โอ้ย หนึ่ง อันนี้เกียร์หนึ่งครับ อันนี้เกียร์ว่าง อันนี้เกียร์ถอย ถอยมา ว่าง แล้วก็หนึ่ง แล้วก็ สองครับ นี่ละก็สิเป็นประมาณนี้ละ สองเกียร์ อันนี้ก็เป็นระบบช่วยเลี้ยวครับ นี่เฮ็ดเป็นกระเดื่อง ผลักซ้ายไปซ้ายผลักขวาไปขวาครับ อันนี้เวลาเลี้ยวขวาปุ๊บก็ผลักขึ้น สิช่วยเลี้ยวข้างขวาได้ ปุ๊บขึ้น นี่ครับ ยามเลี้ยวข้างขวาก็ผลักมาปุ๊บ ยามเลี้ยวข้างซ้ายผลักมาปุ๊บ ปุ๊บ นี่ก็สิใส่สายพาน ครับมาได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว จับข้าม อันนี้เป็นหม้องจับ เป็นปั๊มครับ ปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิก นี่ อันนี้ เบรกที่ผ่านมาเมื่อกี้ อันนี้เป็นพวงมาลัย พวงมาลัยเป็นของ รถกระบะครับ รถกระบะบิ๊กเอ็มรถกระบะ ครับ จากนี้ จากตัวนี้ จากตัวนี้เลยครับ มาถึงตัวนี้ของผมเอามาหกสิบเซน นี่มาถึงตัวนี้หกสิบเซน นี่เพิ่นมักช่วงจ้อครับ เจ้าของเพิ่นมักช่วงจ้อเบาะนั่งกับ พวงมาลัยอยากให้มันติดกันแหน่จักหน่อย นี่ครับเป็นระบบบังคับเลี้ยว หมุนง่าย เกี่ยวได้หลาย หลายบ่ครับส่ำนี้ สำหรับผมก็ว่าส่ำนี้ล่ะ ล้อหน้าเป็นของล้อรถเก๋งครับ ล้อหน้าเป็นของล้อรถเก๋ง ล้อแม็ก ครับ นี่ล่ะ เพิ่งเฮ็ดได้ส่ำนี้ <laughs> ครับ อยากรู้อันใดก็ทักเข้ามาถามเด้อครับ หรือว่าอันใดควรเฮ็ดจั่งใด แนะนำผมเข้ามานะครับ แลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นกัน ช่างแต่ละช่างบ่คือกันนะครับ ครับก็ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดคอมเมนต์ด้วยเด้อครับเด้อ ครับ สวัสดีครับ